ใจเย็นแก เดี๋ยวตำรวจก็หาตัวคนร้ายเจอ
พญานาคเหรอ จะจับพญานาคเหรอ
มันอาจจะไม่ใช่ที่ชาวบ้านพูดก็ได้ แกอะอย่าคิดมากไปเลยนะ
ก็พ่อของแกมายุ่งกับรัตนาไงล่ะ อยู่ดีไม่ว่าดี
หยุดเสียทีเถอะแพรไหม อย่าสร้างเวรสร้างกรรมอีกเลย มันเป็นไปตามชะตากรรมของเขา
ทำไมคนดีๆอย่างน้องรัตนา ต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย
มันเป็นเรื่องกฎแห่งกรรม
ไม่ได้แพรไหมไม่ยอมเด็ดขาด
ถ้าเจ้าไม่ละซึ่งความห่วง เจ้าจะไปเกิดใหม่ไม่ได้ จงกลับไปรักษาศีลซะเถิด
อ่ะหนูให้พี่วันหนึ่งพี่อาจจะต้องใช้มัน
เมื่อวานพวกแกรู้ข่าวเรื่องพญานาคใช่ไหม
เออ ฉันก็ยังไม่เชื่อเต็มร้อยอะนะ
ฉันว่านะ มีคนทำรอยไว้หรือเปล่า
เฮ้ย เรื่องแบบนี้ล้อเล่นไม่ได้นะ กับสิ่งที่มองไม่เห็นน่ะ
ฉันโคตรสงสารใบตองเลยว่ะ มันคงฝังใจเรื่องพญานาคอยู่อ่ะ เออ ส้มโอ ฉันเห็นว่าแกสนิทกับใบตองอ่ะงั้นฉันฝากดูมันหน่อยนะเว้ย
เออ ได้ไม่มีปัญหา พ่อสรุปคดีพ่อเพื่อนหนูอ่ะมันยังไงหรอ
มันก็แปลกนะ คดีเนี้ยพ่อก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน
คือยังไงเหรอคะ ตายโดยไม่ทราบสาเหตุเนี่ยนะ
ยังไงน้าจะรีบติดตามให้นะลูก แต่เรื่องของพ่อหนู เสียใจด้วยนะคะ
ไม่ต้องห่วงนะใบตอง พ่อของฉันไม่ปล่อยให้คนชั่วลอยนวลแน่นอน
แต่มันไม่ใช่คนนะส้มโอ